ว้าว เพื่อน เห็นไหมคะ แดงแป๊บ ขมักเขม้น เพื่อน เห็นไหมคะ แดงแป๊บเลยนะคะ ถ้าจะหวานนะคะไก่ฟ้าชอบมากเลยนะคะแตงโมนะคะก็จะมาปอกให้ชิมกันนะคะ จะปอกนะคะ ว้าว นะคะจะมาปอกโชว์นะคะปอกให้ดูกันนะคะแล้วก็จะชิมด้วยนะคะหนึ่งลูกค่ะลูกนี้80 บาทนะซื้อมาหลายวันแล้วนะคะแช่เย็นไว้นะคะ เพื่อน เห็นไหมคะ แดงแป๊บ นี่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ นี่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ขมักเขม้น จะปอกนะคะ ว้าว เลยนะคะ ถ้าจะหวานนะคะไก่ฟ้าชอบมากเลยนะคะแตงโมนะคะก็จะมาปอกให้ชิมกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่ไก่ฟ้าซื้อ บักแตงโมค่ะบักแตงโมมาหนึ่งลูกนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่ไก่ฟ้าซื้อ บักแตงโมค่ะบักแตงโมมาหนึ่งลูกนะคะ หั่นแบบนี้เลยนะคะ บักแตง เพื่อน เห็นไหมคะ แดงแป๊บ จะปอกนะคะ ว้าว เพื่อน เห็นไหมคะ แดงแป๊บ หั่นแบบนี้เลยนะคะ บักเต็ง นี่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะเลยนะคะ ถ้าจะหวานนะไก่ฟ้าชอบมากเลยนะคะแตงโมนะก็จะมาปอกให้ชิมกันนะคะ เลยนะคะ ถ้าจะหวานนะไก่ฟ้าชอบมากเลยนะคะแตงโมนะก็จะมาปอกให้ชิมกันนะคะ นี่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะปอกดูนะคะ ว้าว เพื่อน เห็นไหมคะ แดงแป๊ะ เพื่อน เห็นไหมคะ แดงแป๊ะครึ่งลูกเดี๋ยวจะปอกใส่กล่องไว้นะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านเข้ามารับชมนะคะขอบคุณมากเลยนะคลิปกินแตงโมเลยนะคะปอกแตงโม นี่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะเลยนะคะ ถ้าจะหวานนะไก่ฟ้าชอบมากเลยนะคะแตงโมนะก็จะมาปอกให้ชิมกันนะคะ หั่นแบบนี้เลยนะคะ บักเต็ง หวานกรอบค่ะอร่อยอร่อย อ๋อ นี่ค่ะแช่ไว้เย็นเฉียบล้างไว้อย่างดีนะคะแช่ไว้นะคะเดี๋ยวจะมาปอกดูนะคะว่ามันจะแดงไหมนะคะข้างในนะคะแดงไหมหวานไหม นี่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ เพื่อน เห็นไหมคะ แดงแป๊ะ ขมักขมิ้น แตงโม ของไก่ฟ้า มาชิมกันค่ะ หวานกรอบค่ะอร่อยอร่อย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ไก่ฟ้าซื้อ บักแตงโมค่ะ บักแตงโมมาหนึ่งลูกนะคะ ขมักขมิ้น แตง โม ของไก่ฟ้า มาชิมกันค่ะ นะคะจะมาปอกโชว์นะคะปอกให้ดูกันนะคะ แล้วก็จะชิมด้วยนะคะหนึ่งลูกค่ะลูกนี้80 บาทนะ ซื้อมาหลายวันแล้วนะคะ แช่เย็นไว้นะคะ นี่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะแตงโมของเรานะคะ มาดูกันสิคะจะหวานไหมเนาะ หวานกรอบค่ะอร่อยอร่อย หวานกรอบค่ะอร่อยอร่อย เลยนะคะ ถ้าจะหวานนะคะไก่ฟ้าชอบมากเลยนะคะแตงโมนะคะก็จะมาปอกให้ชิมกันนะคะ โม ของไก่ฟ้า มาชิมกันค่ะ นี่นะแช่ไว้เย็นเฉียบล้างไว้อย่างดีนะคะ แช่ไว้นะคะเดี๋ยวจะมาปอกดูนะคะ ว่ามันจะแดงไหมนะคะ ข้างในนะคะแดงไหมหวานไหม เดี๋ยวจะปอกดูนะคะ ว้าว เลยนะคะ ถ้าจะหวานนะไก่ฟ้าชอบมากเลยนะคะแตงโมนะคะก็จะมาปอกให้ชิมกันนะคะ โม ของไก่ฟ้า มาชิมกันค่ะ ครึ่งลูก เดี๋ยวจะปอกใส่กล่องไว้นะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคลิปกินแตงโมเลยนะคะปอกแตงโม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ไก่ฟ้าซื้อ บักแตงโมค่ะ บักแตงโมมาหนึ่งลูกนะคะแตงโมของเรานะคะ มาดูกันสิคะจะหวานไหมเนาะ อร่อยมาก โอ้ ตามกับเธอใส่ โอ้แตงโมของเรานะคะมาดูกันสิคะจะหวานไหมเนาะ แตงโมของเรานะคะมาดูกันสิคะจะหวานไหมเนาะ หวานกรอบค่ะ